สวัสดีครับ ผมวสันต์ครับ ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลละเริงครับผม อยู่จังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้ใช้มาได้ ห้า เดือนแล้วครับ อบไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตันโดยประมาณครับผม ของเราอบข้าวโพด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะว่าทางทางตำบลละเริงจะไม่มีข้าวครับ ผลผลิตที่ออกมาจากการใช้เครื่องอบซันกิ่วนะครับ ก็คือไม่มีสิ่งเจือปนครับ
นะครับ พิกัดหกตันต่อรอบนะครับ อบออกมาได้เม็ดข้าวโพดสี่ตันสวยงามมากเลยสะอาดด้วยครับ
เพราะว่าตัวเครื่องดูดฝุ่นออกไปด้วย แล้วก็เม็ดไม่แตกครับ เพราะว่าไม่ถูกรถย่ำ เมล็ดสีสวย น้ำหนักหายน้อยครับ น้อยกว่าการตาก แล้วก็ระยะเวลาในการทำงานค่อนข้างรวดเร็วครับ อยู่ในเกณฑ์ สามถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้วแต่ความชื้นครับผม ผมจะส่งตลาดอยู่ที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้า ครับ เพื่อที่จะได้ราคาที่สูงตามที่ตลาดต้องการครับ ถ้าพูดในเรื่องของต้นทุนตากลานจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่า แต่ถ้าพูดในเรื่องของคุณภาพอบจะได้คุณภาพดีกว่าครับ แต่ต้นทุนจะสูงขึ้นมานิดนึง แรงงานคนกับเครื่องจักรใช้พอๆกันครับ ใช้สองคนเหมือนกัน อบข้าวโพดก็จะใช้คนเดียว โหลดเข้าแล้วก็อบเลยครับ แต่ผู้รับซื้อจากเราชอบข้าวโพดจากการอบมากกว่า เพราะว่าเม็ดสวยไม่มีสิ่งเจือปนครับ การทำงานง่ายขึ้นครับ ประหยัดพื้นที่ เพราะว่าข้าวโพดจะไม่ต้องถูกกองอยู่เต็มลาน เราจะใช้พื้นที่ลานไปทำอย่างอื่นแทน แล้วก็โหลดข้าวโพดมาไว้ในเครื่องอบ แล้วก็อบข้าวโพดทิ้งไว้ แล้วก็ทำงานอย่างอื่นไปด้วยได้ โดยที่ไม่ต้องมารอว่าจะคอยเก็บข้าวโพดเวลาฝนตก เครื่องก็จะทำงานของตัวเครื่องไปอัตโนมัติ ถึงเวลาก็จะปล่อยข้าวโพดออก สำหรับคนที่ยังตัดสินใจอยู่แล้วก็มองมองว่าจะซื้อดีไหม ถ้าถ้าเกิดว่าอยากดูผลงานจริงมามาดูทางกลุ่มได้ครับ แล้วก็ผมว่าตอบโจทย์มากที่สุดละดีกว่าการเทลาน ต้นทุนไม่สูงมาก อบพันธุ์ข้าวได้ดี ตัวนี้อบพันธุ์ข้าวได้ดีครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดก็สามารถอบได้ ก็ทั้งเชิญชวนทั้งกลุ่มข้าวทั้งกลุ่มข้าวโพดครับ ว่าไม่ผิดหวังครับ ใช้ตัวซันกิ่วนี้ ทำงานได้จริงครับ